อืม กบตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เนี่ยผมต้องกินตัวขนาดนี้เลยครับ
พูดพูด
นี่ก็พูดนี่อยู่ในป่าตัวใหญ่ ใช่
ภูเขาอะ
ภูเขาใหญ่
เสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สิผัดเผ็ดกบเด้อค่ะมื้อนี้เลิศค่ะ
แต่ไม่อะไรเครื่องนึง
แต่ว่าไม่ไม่ชิมใช่ไหมกบหรือชิม
ไม่ไม่ ผัดพริกแกงก่อนแล้วก็ชิมพริก
อืมผักมีทั่วบ้านจริงผักอันนี้
อืม
สุดยอดเลย
ตะไคร้
ข่าตะไคร้พร้อม
ต้มยำ แต่ได้ ไม่กินอันนี้เผ็ดแน่นอน แซ่บแน่
โอ้ถ้าร้านอาหารนี้จานเท่าไหร่เนี่ย
มันต้องน้อยกว่านี้ครึ่งครึ่ง แต่เยอะก็ไม่น่ากินไอ้นี่ร้านอาหารนะใช่ป่ะมันต้องน้อยงั้นได้สองจาน
ค่ะ อืมจานละตัว
ได้ แล้วหั่นชิ้นเล็กกว่านี้หน่อย
พร้อมเสิร์ฟจ้า โอ้